ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าศูนย์อาหารอาทิตย์ไฮเวย์นะครับอยู่ในปั๊มปตท ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะผมจะขึ้นให้นะครับว่าปั๊มปตทเนี้ยชื่อปั๊มอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สาเหตุที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมมาพักรถนะถ้าหากใครมีโอกาสนะครับเดินทางมาทางภาคอีสานแล้วต้องการจุดพักรถก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะครับเพราะว่าจุดที่ผมยืนอยู่มันเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ ต้องการจุดพักรถที่แบบครบครันเลยนะครับผมก็แนะนำที่นี่นะครับอาทิตย์ไฮเวย์เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูศูนย์อาหารด้านในนะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้คืออเมซอนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะ อันนี้โซนขนมจีนนะครับ ร้านนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้าวราดแกงนะฮะ นี่ก็เป็นเย็นตาโฟนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ผมเอาโฟยำใหญ่ครับ หากใครซื้อก๋วยเตี๋ยวมานะครับเขาจะมีเครื่องปรุง แยกให้ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องปรุงรวมใครจะปรุงใส่อะไรก็มาปรุงตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆร้านข้าวต้มปลา นี่ครับอยู่ข้างร้านข้าวต้มสุกี้ทะเลนะครับ อยู่ติดกันเลย เดี๋ยวผมจะมาสั่งข้าวแกงนะครับผมเห็นข้าวแกงน่ากินมากนะครับ น่ากินมาก ข้าวหมก ก็โอเคผมเอาจานหนึ่งครับผมเอาหน่อไม้ไก่ปะหน่อไม้ไก่นะครับกับ อันนี้ ไอ้สองอย่างมันเท่าไหร่ครับ โอเค อันนี้ด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็เราจะเติมน้ำปลานะครับ ถ้าใครชอบนะผมจะเติมใส่หมูหน่อยนึงนะครับ นี่แล้วก็มันก็จะมีที่ลวกช้อนแล้วก็ช้อนส้อมหยิบเอาตรงนี้นะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่หน้าคาเฟ่อเมซอนนะครับอยู่ที่อาทิตย์ไฮเวย์ พี ที ที Station นะครับ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้ามาพักรถนะซึ่งเป็นจุดพักรถหรือว่าปั๊มน้ำมันพักรถเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านนะครับ ปั๊มนี้นะครับจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ มีร้านอาหารนะครับมีศูนย์อาหารมีของฝาก รวมทั้งนี้ด้วยนะครับร้าน Texas Chicken หรือว่าร้านไก่ทอดเท็กซัสนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเข้ามาที่นี่นะครับจะ ไม่ว่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับสถานที่พักที่กินนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าทุกที่ไม่ดีนะแต่สำหรับผมผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักเดินทางด้วยกันนะครับว่าที่นี่เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ อันนี้ชื่อนกคอกคาเทลนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชายเขาก็จะมีรูปเด็กผู้ชายฉี่อยู่นะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงนี่ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมไม่รู้นะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ ก็หากใคร มีโอกาสได้ผ่านมาแล้วก็อยากจะหาสถานที่พักรถแบบพักที่เดียวแล้วแบบ ครบหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานๆนะครับ ผมก็แนะนำอาทิตย์ไฮเวย์นะครับ ก็ยังไงแวะมาใช้บริการนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าทุกที่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าผมแนะนำสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอเดินทางกลับแล้วพบกัน โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย